กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะก็วันนี้นะครับผมเปิด อี พี ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผมราคาเบาๆสุดคุ้มอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะผมเปิดให้ในราคานะครับผมที่เห็นตรงหน้านี้เลยนะฮะนี่ครับตรงหน้านี้เลยนะพี่ๆนะนี่ครับสามร้อยบาททุกรายการนะพี่ๆนะผมให้ราคาอยู่ที่สามร้อยบาททุกราคาจริงเอ่อทุกรายการจริงๆนะครับผมนะฮะก็ วันนี้นะฮะสามร้อยบาทนะครับผมยังไม่พอนะฮะเดี๋ยว ผมจะให้นะฮะผม อ่าจัดส่งฟรีนะฮะจัดส่งฟรีให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมนะฮะใครที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะผมจัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะครับพี่ๆนะก็ใครที่ชื่นชอบสนใจนะฮะอยากได้พระเครื่องนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้ตรงหน้านี้วันนี้ราคาแบบนี้นะครับนี่เลยฮะช่องทางการติดต่อนะครับยังคงเหมือนเดิมนะฮะเบอร์โทรและไลน์นะฮะศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดนะครับเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์ได้นะหากอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะฮะให้สิทธิ์คนที่ พร้อมปิดพร้อมรับนะครับนะก่อนที่จะไปชมพระเครื่องนะฮะราคาสามร้อยบาททุกรายการจัดส่งฟรีตั้งแต่รายการแรกนะครับและยังมีบริการเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเดี๋ยวเราจะไปชมรายการพิเศษกันก่อนนะครับผมรายการพิเศษนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับอ้าวรายการพิเศษรายการที่หนึ่งผมเอาไปที่ราคานะพี่ๆนะอ่ะอันนี้เป็น หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆ นี่นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะเป็น พระบูชาผมเอาเจ็ดร้อยครับพี่นะนี่ครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับนี่คือรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะครับใครที่จะปิดรายการพิเศษต้องแจ้งด้วยนะว่าเป็นรายการพิเศษนะครับผมนอกเหนือจากรายการธรรมดานะครับผมนี่คือรายการพิเศษหนึ่งนะเจ็ดร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดหน้าตักให้พี่ๆดูนะครับว่าหน้าตักประมาณเท่าไหร่นะครับพี่ๆอ่านี่ครับเดี๋ยวนะนี่วัดดูนะครับหน้าตักนะฮะหน้าตักก็ตรงนี้นะครับ นี่วัดจากตรงนี้นะฮะ ประมาณสองนิ้วนะฮะสองนิ้วครึ่งได้นะครับประมาณสองนิ้วนะถ้าถ้าวัดจากฐานนี้ก็จะประมาณสามนิ้วนะครับพี่ๆนะนี่คือรายการพิเศษรายการที่หนึ่งนะครับพี่ๆนะราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่สองนะพี่ๆนะนี่ครับก็จะเป็น ชุดนะครับสร้อยนาคนะครับพี่ๆแล้วก็ตลับนาคนะ นี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะพี่ๆเป็นสร้อยพร้อมตลับแบบนี้เลยนะฮะลายสวยๆนะครับพี่ๆสามารถสวมคอได้นะเส้นขนาดความยาวสวมคอได้นะครับเซตนี้เลยนะฮะก็ สนใจลองดูนะผมเปิดราคาอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับชุดนี้นะฮะสร้อยพร้อมพระนะครับเป็นชุดนาคนะฮะแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับนี่คือรายการพิเศษรายการที่สองนะครับต่อไปครับมารายการพิเศษรายการที่สามนะครับพี่ๆมาครับก็ รายการนี้น่ารักเลยนะครับพี่ๆเป็นเขี้ยวเสือนะครับหลวงพ่อปานนะครับพี่ๆนะสภาพน่ารักเลยสวยมากๆเลยนะครับอ้อราคานะครับพี่ๆเอาไปเบาๆนะครับวันนี้หกร้อยบาทเท่านั้นหกร้อยบาทจริงๆนะครับพี่นะจัดส่งฟรีมีปลายทางให้นะครับพี่ๆนะนี่ครับก็ลองดูนะรายการพิเศษที่สามนะครับหกร้อยต่อไปครับรายการพิเศษรายการที่สี่นะครับพี่ๆมีดนะครับอันนี้เป็นมีดนะเดี๋ยว น่าจะเป็นเอ่อของหลวงพ่ออะไรครับเนี่ยหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะครับพี่ๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับพี่ๆเป็นมีดนะ เล่มก็ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับพี่นะฝักเก่าเลย นะครับพี่ๆนี่ ก็เดี๋ยวจะ ผมว่าน่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะขนาดความยาวนะครับขนาดความยาวนะฮะพี่ๆนะวัดจากด้ามไปเลย นะครับพี่ถึงปลายนะครับนี่ฮะประมาณสิบนิ้วนะครับพี่ๆนะประมาณสิบนิ้วนะครับเล่มนี้ผมเอาห้าร้อยบาทนะเป็นรายการพิเศษรายการที่สี่นะครับฝากเป็นไม้ทั้งหมดเลยนะครับต่อไปครับมารายการพิเศษรายการที่ห้านะครับ อ่ะมีดเหมือนกันนะครับด้ามเนี่ยฮะนี่ครับด้ามจะเป็นประมาณนี้นะด้ามเหมือนจะเป็นกระดูกหรือเปล่านะครับพี่ๆนะฝักเป็นไม้นะครับพี่ๆนี่ด้านในนะครับโอ้โหนี่ฮะนี่ครับลองดูนะฮะอันนี้เอาห้าร้อยเท่ากันนะครับพี่ๆนะลองดูนะครับพี่ๆใครไวใครได้นะครับฝักเก่าๆเลยด้าม มีดเก่าๆนะครับพี่ๆนี่ฮะน่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวดูความยาวเหมือนกันนะครับความยาวประมาณเท่าไหร่นะครับผมเอารายการพิเศษที่ห้านี้ก็ผมเอาอยู่ที่นะฮะ ห้าร้อยบาทเท่ากันก็ประมาณสิบนิ้วนิดๆนะครับพี่ๆนะก็ลองดูนะครับพี่ๆนี่คือรายการพิเศษนะครับอ้อรายการพิเศษนะครับมีแค่ห้ารายการเท่านั้นนะครับพี่นะใครชื่นชอบสนใจลองดูนะฮะสามารถติดต่อทักทายกันได้ตลอดมาครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มรับชมรายการนะครับพี่นะรายการละสามร้อยบาททุกรายการนะจัดส่งฟรีให้นะครับตั้งแต่รายการแรกเลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องค่าจัดส่งนะวันนี้นะครับผมโปรโมชั่นให้แล้วมาครับสามร้อยบาทรายการที่หนึ่งใครไวใครได้กันไปเลยคลิปนี้นะฮะสามร้อยบาททุกรายการพระบ้านราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดนะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาปีศูนย์แปดนะครับรายการที่หนึ่งนะต่อไปครับผมมารายการที่สองนะครับพี่พี่ มารายการที่สองมาดูนะครับเป็นทางด้านของเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่พี่นะนี่คือรายการที่สองนะครับไปกันแบบไวเลยสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับต่อไปครับผมรายการที่สามนะครับเป็นเหรียญทรงผนวดของอ่ารัชกาลที่เก้านะครับพระเจ้าอยู่หัวนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่สามต่อไปรายการที่สี่นะครับเป็นแหวนทอง สิบแปด เค นะครับหัวสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะเป็นรายการที่สี่นะครับโอ้โหใส่นิ้วทรงเหมือนนาฬิกานะครับหัวสวยมากๆลองดูนะครับนี่คือรายการที่สี่นะต่อไปครับรายการที่ห้ากันเลยนะครับเป็น น่าจะเป็นพระเลี่ยงนะฮะพระเลี่ยงลำพูนหรือเปล่านะครับดูนะฮะนี่ครับเป็นรายการที่ห้านะครับผมสวยๆนะครับพระเนื้อดินครับทางเหนือนะครับผมต่อไปครับรายการที่หกนะฮะพี่ๆเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับพี่ๆเป็นพระเนื้อดินนะฮะจากลักษณะด้านในนะครับของพระมีการปิดทองมานะครับพี่ๆนะนี่ครับราคาเบาๆจับต้องได้อีกแล้วอิสระพระเครื่องแบ่งปันให้นะครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพี่ๆนะราคาเบาจริงๆนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะฮะเป็นพระสมเด็จกรุบางขุนพรหมครับพี่ๆนี่ รายการที่เจ็ดนะโอ้โหเนื้อเก่าเนื้อสวยแบบนี้เลยนะฮะพี่ๆนะได้ไปเก่าๆแบบนี้นะครับต่อไปครับรายการที่แปดนะครับพี่ๆนะ <coughs> รายการที่แปดก็เป็นแหวนเหมือนกันนะครับพี่โอ้โหนี่ฮะหัวนี่เป็นสีแดงนะฮะล้อมขอบเพชรนะฮะเป็นทอง สิบแปด เค เช่นกันนะพี่ๆนะอันนี้น่าจะใส่อยู่ประมาณนิ้วกลางของผมนะครับบอกเลยว่าสวยจัดๆเลยนะฮะพี่นะนี่ครับรายการที่แปดนะโอ้โหใส่ขึ้นเลยนะครับทอง สิบแปด เค นะฮะต่อไปครับมาต่อไป ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับพี่อ้าวรายการที่เก้านะฮะจะเป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับพี่แล้วก็เป็นพระคำข้าวแบบนี้นะฮะเลี่ยมคู่ติดกันเก่าๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์ด้วยนะพี่ๆนะรายการที่เก้านะครับแล้วมาต่อกันที่รายการที่สิบกันเลยนะฮะรายการที่สิบนะฮะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะฮะอันนี้จะเป็นสมเด็จของหลวงปู่ภูนะพี่ๆนะโอ้โหเนื้ออย่างเก่าเลยนะฮะเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะฮะพี่ๆนะนี่ครับรายการที่สิบเอ็ดนะต่อไปครับสิบสองนะครับ เป็นพระกิ่งนะฮะพี่ๆอันนี้จะเป็นกิ่งของหลวงพ่ออีนะครับกิ่งหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะพี่ๆนะรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สิบสามนะฮะพี่ๆอ่าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับรายการนี้นะฮะเป็นหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับนี่พร้อมกรอบสวยๆนะครับเป็นรายการที่สิบสามนะมาครับรายการต่อไปครับรายการที่สิบสี่กันเลยนะครับรายการที่สิบสี่นี่จะเป็น อ่าพระเปิมนะฮะพี่ๆเป็นพระเปิมลำพูนนะครับเป็นพระเนื้อดินนะฮะเก่าและสวยนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สิบสี่นะฮะพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่สิบห้าเลยนะฮะพระลีลาเม็ดขนุนนะฮะเป็นพระเนื้อดินนะฮะที่ เก่าและสวยอีกรายการหนึ่งเลยนะนี่ครับนี่ฮะใครชอบสะสมพระเนื้อดินนะฮะลองดูได้นะครับสวยนะครับพี่นะรายการที่สิบห้านะต่อไปครับผมมารายการที่สิบหกนะครับพี่ๆนี่ฮะจะเป็นเบี้ยแก้ นะฮะเป็นนาคนะพี่ๆนะนี่ครับหมง สิบแปด เค นะครับพี่ๆนี่เป็นนาคนะครับโอ้สวยงามนะครับเป็นรายการที่สิบหกนะครับผมมาครับรายการต่อไปนะฮะต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับมาอยู่กับเหรียญของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับใครดูไม่ทันแอดไลน์กันได้นะครับต่อไปรายการที่สิบแปดนะฮะ หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆนี่สองสี่หกศูนย์ดูครับโอ้โหได้กรอบตลับสวยเลยนะฮะด้านในเป็นเหรียญหน้ากากทองด้วยนะครับราคาสามร้อยพี่ๆดูนะฮะคุ้มแบบเฉพาะแค่กรอบนี้ก็เกินจะคุ้มแล้วพี่ๆนี่ครับ เป็นรายการที่สิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับนี่ฮะน่าจะเป็นปีกงานะครับพี่ๆนางกวักนะนี่ฮะหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบนะฮะพี่ๆนะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนื้ออาปาก้านะ เลี่ยมนะฮะ ติดไว้กับเนี่ยฮะเหมือนจะเป็นจีวรหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบนะต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระคำข้าวและพระหางหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้านหลังมีพยัญด้วยนี่ครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อไปครับยี่สิบสองนะครับเป็นพระหางหมากพร้อมเหรียญนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะฮะโอ้โหรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะพี่ๆนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะฮะของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะฮะพี่ๆนี่ครับ สวยงามน่าจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมไม่แน่ใจรุ่นสองหรือเปล่านะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะฮะพี่ๆนี่เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะนี่ครับต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะฮะพี่ๆโอ้วันนี้จะเป็นหลวงพ่อพระไสยนะครับเนี่ยฮะพลอยอยู่ตรงหน้าผากตรงกลางเลยนะครับใต้ฐานมีอุดกิ่งนี่ฮะเป็นน่าจะเป็นพระแถวหนองคายนะพี่นะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปรายการที่ ยี่สิบหกนะครับพี่ๆนี่จะเป็นพระรอดนะครับพี่ๆนะ นี่ครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะครับสวยเก่าเลยนะฮะต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับผมนี่เนื้อทองแดงอยู่ในเลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ๆ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะรูปภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับยังจะทักทายกันมาได้ตลอดนะครับ ต่อไปนะครับผมต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะครับ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะ มาครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่ยี่สิบเก้านะครับผมเป็นทางด้านของจอบใหญ่ไข่ปลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่ครับเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะต่อไปครับรายการที่สามสิบกันเลยนะฮะเหรียญของหลวงพ่อฉุยนะครับพี่วัดคงคารามนะครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบนะครับต่อไปครับสามสิบเอ็ดนะฮะเป็นเบี้ยแก้นะครับอยู่ในเลี่ยมนาคแบบนี้นะฮะหมง สิบแปด เค เหมือนกันนะครับพี่นะนี่ครับ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับลองดูนะนาคจริงๆนะครับพี่สวยนะต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นสิงห์นะฮะสิงห์เอ่อ น่าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมนะพี่ๆนะโอ้โหนี่ครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่สามสิบสองนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเอ่อทางด้านของหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เป็นราย อ่า รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปกันเลย ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะฮะพี่ๆนะเป็นเจ้าสัวนะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญนะครับด้านหลังนะครับมีรอยจานนะสวยงามนะครับรายการที่สามสิบสี่นะครับต่อไปครับสามสิบห้านะครับพี่ๆนะเป็นพระนางพญานะครับพี่ๆนะโอ้โหแล่ลอยสวยมากๆเลยนะครับรายการที่สามสิบห้านะครับต่อไปครับสามสิบหกนะฮะสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆนะไอ้ขออภัยอันนี้น่าจะเป็นกูบางขุนพรหมหรือเปล่ามีปั๊มนะฮะด้านหลังแบบนี้นะฮะนี่ครับเป็นฐานแซมนะดูคราบของความเก่านะครับพี่นะนะครับบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนี่ นี่ครับรายการที่สามสิบหกนะครับรายการนี้นะ มาครับรายการต่อไปนะฮะรายการที่สามสิบเจ็ดนะฮะ นี่ครับจะเป็นพระเนื้อชินนะฮะพี่ๆนะเก่าๆเลยนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ ที่เป็นเนื้อชิ้นเก่าเป็นพระหูยานนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบแปดนะฮะพี่ๆนะจะเป็นพระกิ่ง นะฮะรายการนี้นะฮะพี่ๆจะเป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะครับพี่ๆนะนี่กิ่งก้นถ้วยนะ รายการนี้นะครับรายการที่สามสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่สามสิบเก้ากันเลยนะฮะหลวงพ่อปานนะครับ นี่ฮะเก่าๆนะพิมพ์ขี้หนุมานนะครับ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะฮะต่อไปครับรายการที่สี่สิบนะครับพี่ๆอ่ารายการที่สี่สิบนี่จะเป็นทางด้านรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะพร้อมตะกรุดนะครับแบบนี้นะเป็นรูปหล่อปีสองพันห้าร้อยนะฮะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับนี่ฮะได้ไปยกชุดราคาคุ้มค่าเลยนะฮะนี่คือรายการที่สี่สิบนะครับผมต่อไปครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะครับมา เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆนะสามร้อยบาททุกรายการวันนี้ได้พระพร้อมเหรียญพร้อมตลับกันไปเลยนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดนะเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับต่อไปครับสี่สิบสองนะฮะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะฮะพี่ๆนะนี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณด้านหลังมีรอยจานนะครับเป็นรายการที่สี่สิบสองนะครับต่อไปครับสี่สิบสามเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังน่าจะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับพี่ๆนะนี่ครับรายการที่สี่สิบสามนะครับต่อไปครับสี่สิบสี่เขี้ยวเสือนะฮะพี่ๆนะแกะเป็นรูปหนุมานยันนี่เหมือนยันหลวงปู่ทิมหรือว่าหลวงพ่อสาครนะครับลองดูนะครับนี่ฮะเอาเป็นว่านะครับเป็นรายการที่สี่สิบสี่แล้วกันนะเขี้ยวแท้แน่นอนนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบห้านะครับนี่ฮะสี่สิบห้านี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่หลังยันห้าแบบนี้นะครับนี่คือรายการที่สี่สิบห้านะครับต่อไปครับสี่สิบหกนะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะครับต่อไปครับสี่สิบเจ็ดนะครับอันนี้จะเป็น หลวงปู่ดูนะฮะพร้อมเหรียญนะครับนี่เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ดูนี่ก็น่าจะเป็นเหรียญของหลวงปู่ดูเช่นกันนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะครับมาใครชอบใครสนใจลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบแปดนะวันนี้ราคาเบามากๆเลยนะฮะนี่คือหลวงพ่อปานพิมพ์ขี้ไก่นะพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่สี่สิบเก้านะฮะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะพี่ๆนี้ผมไม่ทราบเกจิอาจารย์นะแต่ว่าอยู่ในตลับสวยมากๆนะครับเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะรายการนี้นะฮะแล้วมาต่อที่รายการที่ห้าสิบกันเลยนะฮะพี่ๆนะเป็นงั่งนะครับเป็นไอ้งั่งนะสวยงามนะฮะเนื้อน่าจะเป็นสำริดหรือเปล่านะครับลองดูนะครับพี่เอาเป็นว่านะครับเป็นรายการที่ห้าสิบแล้วกันใครชื่นชอบสนใจก็ลองติดต่อทักทายกันมาได้นะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผม มาห้าสิบเอ็ดนะฮะรายการนี้จะเป็นแหวนทอง สิบแปด เค เช่นกันนะครับพี่นะนี่ใส่นิ้วนางก็ได้นะครับนิ้วนางนิ้วกลางได้หมดนะครับสวยงามทรงเหมือนนาฬิกานะฮะหัวออกสีเขียวๆเลยเป็นทอง สิบแปด เค แบบนี้นะฮะโอ้โหวงนี้ก็น่ารักดีนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับต่อไปครับมารายการที่ห้าสิบสองกันเลยนะครับมาฮะใครชอบองค์ไหนรายการไหนติดต่อทักทายมาได้นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะฮะอยู่ใน กระเช้านาคนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่ห้าสิบสองนะครับมาใครไวใครได้จริงต่อไปครับห้าสิบสามนะครับเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะครับ นี่ฮะรายการที่ห้าสิบสามเป็นเหรียญเนื้อเปียกทองด้วยนะฮะต่อไปครับรายการที่ห้าสิบสี่นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลังเตารีดนะครับผมนี่ฮะ เป็นรายการที่ห้าสิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่ห้าสิบห้านะครับผมมา อ่าอันนี้โอ้โหถึงกับสะดุดเลยนะครับไม่ค่อยได้พบเห็นเป็นพระอะไรครับเนี่ยเหมือน ท้าวเวสสุวรรณหรือเปล่าหรือว่าพระพรหมเนี่ยมีหน้าออกมาข้างนะครับมันว่าเป็นรายการที่ห้าสิบห้านะผมไม่ทราบที่นะครับแบบนี้นะครับต่อไปครับรายการที่สามอ่าห้าสิบหกนะครับพี่ๆนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะฮะลงยานะครับรายการที่ห้าสิบหกนะครับต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะฮะอันนี้คือท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ ก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดนะครับผมต่อไปครับรายการที่ห้าสิบแปดนะครับพี่ๆนะเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆนะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับเป็นรายการที่ห้าสิบแปดแล้วมาต่อกันที่รายการที่ห้าสิบเก้านะครับนี่เป็นพระคำข้าวนะฮะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเองนี่ฮะเป็น รายการที่ห้าสิบเก้านะสวยๆนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบนี่เลยนะฮะจะเป็นของเครื่องรางของขลังนะครับพี่หลวงพ่อเดิมนะบอกเลยว่าเป็นหลวงพ่อเดิมนะฮะเป็นหลวงพ่อเดิมหางนกยุงเป็นนางกวักนะฮะสมเด็จหลวงพ่อเดิมเป็นปิดตาแกะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่เขย่าดังนะครับและนี่คือรายการที่หกสิบมาในราคาสามร้อยบาททุกรา รายการจริงๆนะฮะจะส่งให้ฟรีนะครับต่อไปครับรายการที่อ่าหก สิบเอ็ดนะครับพี่ๆอ่าพระขุนแผนนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่หกสิบเอ็ดนะสวยนะครับพี่นะเนื้อดินนะฉ่ำๆเลยนะครับต่อไปครับรายการที่หกสิบสองนะครับโอ้โหพระสมเด็จอีกหนึ่งรายการนะครับวัดระฆังนะพี่ๆนะเป็นวัดระฆังนะครับสวยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับรายการที่หกสิบสองนะครับต่อไปครับหกสิบสามนะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกลวยนะครับพี่นะเลี่ยมคู่ติดกันมีสองเนื้อด้วยได้ไปคุ้มนะตกองค์ละร้อยห้าสิบเองนะพี่นะรายการนี้นะครับพี่ๆนี่ฮะมาครับต่อไปครับรายการที่หกสิบสี่พระอุปคุตนะครับนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับเป็นรายการที่หกสิบสี่ผมไม่ทราบเกจิอาจารย์นะครับต่อไปครับหกสิบห้านะครับนี่เป็นพระพิฆเนศ อยู่ในเลี่ยมเหมือนกันนะครับพี่ๆนะรายการที่หกสิบห้านะครับมาครับรายการต่อไปครับรายการที่หกสิบหกนะฮะเป็นพระเนื้อชิน แบบนี้นะฮะเป็นพระหูยานนะเนื้อชินนะครับจับขอบนี่มันจะเป็นขอบนาคนะครับพี่ๆนะรายการที่หกสิบหกนะครับมาครับต่อไปครับรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับเนี่ย เหมือนจะเป็นพระเชียงแสนหรือเปล่าเชียงแสนเชียงรุ้งประมาณนี้นะครับพี่นะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดนะครับแล้วมาต่อกันที่รายการที่หกสิบแปดกันเลยนะครับนี่หัดได้มาคู่กันมีสองพิมพ์นะครับดูที่ชอบดูที่ใช่นะครับพี่นะด้านหลังหันมาเหมือนเป็นเจดีแบบนี้นะครับนะฮะรายการที่หกสิบแปดนะ มาครับรายการต่อไปครับรายการที่หกสิบเก้านะฮะมาดูเลทนะครับพี่พี่นี่เป็นเลทมีการยกซุ้มนะฮะพี่พี่นะหลวงพ่อกลวย นะครับพี่พี่นะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่หกสิบเก้านะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบนะครับเป็นไม้อะไรสักอย่างนะครับพี่นะผมไม่แน่ใจนะนี่ครับน่าจะเป็น กาฝากหรืออะไรลองดูไม้กาฝากหรือเปล่าหรือว่าเดือยอะไรสักอย่างนะพี่นะผมไม่แน่ใจนะเนี่ยเดือยงูหรือเดือยงูแห้งหรืออะไรไม่ใช่ไม้แล้วนะครับพี่ๆนะเหมือนจะเป็นเดือยนะครับพี่ๆนะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบแล้วกันนะครับพี่นะมาครับใครเห็นแล้วชอบเห็นแล้วใช่ถูกใจติดต่อทักทายได้นะครับต่อไปครับเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพี่นะเป็นเหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับปีศูนย์แปดนะฮะรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะต่อไปครับเจ็ดสิบสอง มาฮะอยู่กับหลวงปู่ทวดเม็ดแตงนะครับพี่ๆโอ้โหเก่าๆสวยๆเลยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบสามครับพี่ๆหาหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐแจกแม่ครัวเนื้ออาปาก้านะครับพี่นะรายการที่เจ็ดสิบสามนะครับรายการต่อไปครับเจ็ดสิบสี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนั่นเองนะฮะพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะฮะนิยมวัดบางคลานนะครับต่อไปครับเจ็ดสิบห้ากันเลยพระเปิดโลกเนื้อดินนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบห้านะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบหกนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะหลังหนังสือตัวทอมีโค้ดตัวทอนะครับพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดสิบหกนะฮะใครดูไม่ทันแอดไลน์ได้นะครับต่อไปครับ เจ็ดสิบเจ็ด เขี้ยวเสือนะครับพี่ๆโอ้โหเนี่ยฮะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะแหลมๆเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือแกะรูปเสือด้วยนะครับใครชอบใครสนใจลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับพี่ๆมาครับรายการที่เจ็ดสิบแปดก็จะเป็นรายการนี้นะฮะเป็นชุดนะครับอ่าของหลวงปู่โต๊ะนะฮะเป็นตุ๊กตาใหญ่แล้วก็ตุ๊กตาเล็กนะครับพี่ๆนะแบบนี้นะฮะ นี่ครับมีตะกรุดฝังอยู่หนึ่งดอกนะฮะด้านล่างนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กแบบนี้นะฮะพี่ๆได้ไปสององค์เลยนะพร้อมกล่องนะครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบแปดนะครับต่อไปครับรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับพี่ๆนะจะเป็นตะกรุดนะฮะนี่นี่ตะกรุดของหลวงพ่อรวยหรือเปล่าเขาเห็นว่าวัดตะโกนะตรงนี้นะครับพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้านะครับรายการต่อไปรายการที่แปดสิบนะครับพี่ๆนะรายการที่แปดสิบนี่จะเป็นกำไรข้อมือนะฮะเป็นกำไรข้อมือไม้ไม้จะเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่แปดสิบนะฮะสามารถยืดได้ด้วยนะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบเอ็ดนะครับมา แปดสิบเอ็ดนี่จะเป็น เดี๋ยวผมเอาออกมาเลี้ยงก่อนนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นพระ งั่งตาแดงนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่แปดสิบเอ็ดนะสวยๆเลย นะฮะลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบสองนะครับนี่เป็นงั่งเสียนโล้นตาแดงเหมือนกันนะครับนี่ฮะได้มาพร้อมกันเลยนะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบสามนะครับ นี่ฮะจะเป็นงั่งเหมือนกันนะครับพี่ๆนะลองดูนะครับราคาเบาๆนะฮะวันนี้สามร้อยบาททุกรายการนะต่อไปครับรายการที่แปดสิบสี่ นะฮะอันนี้จะเป็นพระบูชาเชียงแสนหรือเปล่านี่ครับพี่นะนี่ครับมีอุดด้านล่างนะครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่แปดสิบสี่นะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบห้านี่ ลูกสะกดนะฮะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี อืมเสียงนะฮะไพเราะสนอหูมากๆนะครับพี่ๆนะเป็นรายการที่แปดสิบห้านะครับรายการนี้นะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบหกนะครับพี่ๆอ้าวนะฮะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะสมเด็จพระเจ้าโคหลวงปู่ทวดนะครับลองดูนะฮะด้านในนะครับนี่มีซองมีอะไรนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นรายการที่แปดสิบหกนะครับต่อไปครับแปดสิบเจ็ดจะเป็นลิงนะฮะน่าจะเป็นของหลวงพ่อดิ่งหรือเปล่านะครับพี่ๆนะแกะจากไม้นะครับโอ้โหราคาสามร้อยบาทนะครับเป็นไปได้นะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่แปดสิบเจ็ดนะครับต่อไปครับรายการที่แปดสิบแปดนะครับ อันนี้เอ่อ จะลองเปิดออกมานะครับพี่ๆอ่าด้านใน นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็น พระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูวัดสแกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับพี่ๆนะเป็นรูปหล่อด้านในเป็นรูปหล่อพร้อมกล่องกำมะหยี่ของหลวงปู่ดูนั่นเองนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ครับมีการตอกโค้ดตอกอะไรด้วยนะพี่ๆนะเป็นรายการที่ อ่าแปดสิบแปดนะครับมาต่อไปครับรายการที่แปดสิบเก้ากันเลยนะฮะพี่ๆนะรายการที่แปดสิบเก้าเป็นอ่า รายการนี้นะครับเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับพี่นะส่วนด้านของตัวเหรียญจะเป็นเหรียญเนื้อสีทองนะครับพี่นี่เป็นรายการที่อ่าแปดสิบเก้านะพี่ๆนะมาครับต่อไปครับรายการที่เก้าสิบกันเลย นี่ฮะเป็นเหรียญของอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกปีศูนย์เจ็ดนะครับนี่ เส้นคางเส้นคอด้านหลังเห็นชัดเจนนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่เก้าสิบนะครับผมมาครับรายการต่อไปครับรายการที่เก้าสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับปีหนึ่งเจ็ด หลังยันแน่ๆนะครับถ้าหลังหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆนะ นี่ครับหลังยันหลวงปู่โต๊ะแน่ๆนะครับพี่ๆนะ นี่เลยครับเหรียญสวยนี่ฮะสีทองอร่ามนะครับเป็นรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะครับผมก็ดูนะฮะจบลงที่เก้าสิบเอ็ดรายการใครที่ชื่นชอบสนใจลองดูติดต่อทักทายได้ที่เบอร์โทรนี้เลยศูนย์ เก้า หก แปด สาม สอง หก สาม สอง เจ็ดเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้นะพี่ๆนะก็อ่ะต้องขอขอบคุณพี่ เอฟ ซี ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็สนับสนุนกันอยู่เรื่อยมานะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ